อาจารย์คะอาจารย์คะ
ค่ะ
อยากทราบว่าถ้าป่วยเบาหวานแล้วเนี่ยมีผลไม้อะไรที่ทานได้บ้างคะ
ค่ะ อ๋อโอเค ก็ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจริงๆแล้ว in general เลยนะจะทานผลไม้เนี่ยได้ประมาณ 2-3 ชิ้นคำเนี่ยต่อมื้ออาหารเท่านั้นเองนะคะ ผลไม้เนี่ยมันจะมีน้ำตาลค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เราก็จะเลือกผลไม้อีกเนาะผลไม้เนี่ยจะมีอยู่3 category นะคะ category แรกคือเป็น category สีเขียวนะคะ อันนี้สามารถที่จะทานได้มีความสามารถในการขึ้นของน้ำตาลในเลือดเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำนะคะ เราเรียกว่า low to moderate glycemic index เช่นอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีฝรั่ง นะคะมีแก้วมังกร มะม่วงเขียวแอปเปิลนะคะแอปเปิลทั้งแดงและเขียวเนี่ยได้เลยนะคะ ส่วนอีก category หนึ่งนะคะก็คือเป็น category สีเหลืองนะคะ สีเหลืองเนี่ยจะเป็น category ที่เราสามารถที่จะทานได้นานๆครั้ง เช่นสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ยกตัวอย่างเช่นแตงโม เงาะนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งทุเรียนนะคะ แต่ว่าทานได้อย่างที่บอกคือปริมาณที่เล็กน้อยเท่านั้นเองสำหรับ category สุดท้ายนะคะ เป็น category สีแดงนะคะ เป็นผลไม้แปรรูปนะคะ อันนี้ห้ามทานเลยนะคะ หวานมากเนื่องจากผลไม้พวกนี้เนี่ยพอเอามาแปรรูปแล้วเขาจะใส่น้ำตาล ใส่ไซรัปใส่น้ำเชื่อมในปริมาณที่สูงมาก ระดับน้ำตาลจะขึ้นอย่างรวดเร็ว และก็สูงอยู่ในเป็นภาวะเวลานานนะคะ อันนี้อันตรายมากนะคะ ระดับน้ำตาลจะสูงจนถึงภาวะอันตรายได้ห้ามทานเด็ดขาดนะคะ